สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันในเกม Skylanders นั่นเอง ตอนนี้ตัวเกมก็เปิด Open Beta บน store ไทยเรียบร้อยนะครับ ซึ่งตัวเกมก็จะมาพร้อมกับภาษาไทย แล้วก็จะมีเซิร์ฟเวอร์ใหม่เข้ามาด้วยนั่นก็คือเซิร์ฟเวอร์เอเชียนั่นเองนะครับ ใครที่เล่นในส่วนของเซิร์ฟเวอร์อื่นมาก่อนนะ ถ้าเกิดมาเลือกเอเชียเนี่ย มันจะเริ่มใหม่ทั้งหมดนะครับ เออ เพราะฉะนั้นก็ตัดสินใจดีๆนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศตัวเกมกันเลยดีกว่านะครับในส่วนของเกมนี้เนี่ยมันเปิดมาให้เล่นก่อนหน้านี้แล้วนะครับ แต่ว่าจะเป็นของ store ต่างประเทศนะครับ อันนี้มันเพิ่งจะเพิ่มในส่วนของเซิร์ฟเอเชียเข้ามาแล้วก็ลง store ไทยนั่นเองนะครับผมนี่ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของหน้าเมนูหลักนั่นเองนะครับ เราก็จะมีในส่วนของ Portal Master ก็คือตัวนี้นะครับ ตัวผู้หญิงตัวนี้เนี่ยนะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของฮีโร่ตัวต่างๆนะครับ ที่จะเอาไว้ไปต่อสู้นั่นเองนะครับ เข้ามาแล้วถ้าเกิดว่าภาพยังไม่สวยก็กดเข้ามาตรงนี้เลยนะครับผมนี่ฮะตรงชื่อตัวละครของเรานะครับผมแล้วก็กดเข้ามาที่ตัวเลือกนะครับนี่มันจะมีให้เราปรับอยู่นะครับ คุณภาพกราฟิกก็ปรับเป็นสูงเลย แล้วก็ปรับตั้งค่า frame rate นะครับตรงนี้เลยครับ หกสิบ เอฟ พี เอส นั่นเองนะฮะภาษาก็จะมีให้เลือกมากมายหลายภาษาเนาะรวมถึงภาษาไทยด้วยนะครับ ใครถนัดภาษาไหนก็เอาภาษานั้นไปนะโอเคนะครับ ทีนี้เราไปดูบรรยากาศการต่อสู้กันเลยก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาในส่วนของการ summon หาตัวละครด้วยนะครับผมอ่ากดเข้ามาเลยนี่ครับตอนนี้ผมผ่านมาที่ด่านที่สามนะครับก็คือภูเขาไฟบรรลัยกัลป์นั่นเองนะครับ ซึ่งในส่วนของตัวเกมเนี่ยมันจะมีทางระดับง่ายระดับธรรมดาแล้วก็ระดับยากนะครับ เล่นไปเรื่อยนะครับ เดี๋ยวมันก็จะปลดล็อกมา แล้วก็จะมีในส่วนตรงนี้ด้วยครับผู้พิทักษ์นะครับ เราสามารถที่จะส่ง monster ของเราเนี่ยนะครับไปทำการเนี่ยฮะเก็บนู่นนี่นั่นต่างๆนะครับ พอถึงระยะเวลานะครับ เราก็สามารถที่จะมากดรับของรางวัลได้เนี่ยฮะตรงนี้ครับผมอ่าให้มันเป็นลาดตระเวนนั่นเองนะครับถึงระยะเวลาตรงนี้เสร็จปุ๊บนะฮะเราก็กดรับรางวัลได้เลยนะครับ มันจะมีบอกอยู่นี่ไง ต้องลาดตระเวนอย่างน้อยหนึ่งชั่วโมงถึงจะได้รับรางวัลอะไรประมาณนี้นะครับผมอ่ะโอเค มาต่อสู้ก่อนนะครับ จัดไปเลยครับ กดเข้าครับผมนี่ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของข้อมูลฮีโร่ของเรานะครับที่มีอยู่นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นที่ผมบอกเนาะ Portal Master นะครับผมที่จะมาช่วยเรานะครับผมมันจะอยู่ด้านหลังนะตรงนี้นะครับอืมอ่ะโอเค กดเริ่มไปอ่า ในส่วนของตัวเกมก็จะมีระบบธาตุระบบอะไรต่างๆด้วยนะครับผม คือมันจะมีปลีกย่อยยิกย่อยไปกว่านี้นิดนึงนะครับ มันจะมีสัญลักษณ์อะไรพวกนี้ด้วยนะครับ บนตัวละครที่มันจะขึ้นมานะครับ เราสามารถกดค้างที่ตัวละครตัวใดตัวหนึ่งได้นะครับเนี่ยกดค้างมา แล้วก็จะดูสถานะต่างๆได้นะครับ ถ้าเกิดว่ามันมีแบบสถานะพิเศษอะไรอย่างเงี้ยขึ้นมาตรงนี้เนี่ย มันก็จะช่วยเราทำการแบบต่อสู้ได้ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตัวเกมมันจะมีอธิบายอยู่ผมก็จำไม่ได้แล้วนะครับผมอ่ะโอเค ทีนี้ด้านบนตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของการต่อสู้แบบ auto นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นการเร่งความเร็วนะครับคูณสอง แล้วก็ตรงนี้จะเป็นการกดเพื่อที่จะบอกว่า บอกได้ว่าเราจะทำการ เนี่ยอ่ะโอเคดูอย่างนี้ดีกว่านะครับเนี่ยโจมตีพื้นฐานก็คือโจมตีตัวอื่นทั่วๆไปนะครับหรือว่าจะเลือกโจมตีได้โจมตีบอสก่อนหรือว่าจะเลือกโจมตีตัวที่ เอช พี ต่ำเออ เอ ที เค สูงก่อนก็ว่ากันไปนะครับมันจะมีให้เราเลือกอยู่นะครับแล้วก็เลือกได้นะอืมประมาณนี้นะครับ หลักๆก็ถ้าเกิดว่าต่อสู้แบบนี้เนี่ยนะครับยังง่ายอยู่นะครับก็ต่อสู้ auto ไปเลยแต่ถ้าเริ่มยากขึ้นแล้วเนี่ยแล้วก็มาใช้แบบว่าในส่วนของอะไรพวกนี้ได้นะครับเนี่ยเลือกโจมตีหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าจะกดปิดในส่วนของ auto เพื่อที่จะใช้สกง skill อะไรพวกนี้ให้มันเป็นประโยชน์ได้นะครับเพราะว่ามันจะมีเอ่อเรื่องการแบบว่าใส่ skill ยั่วยุอะไรก็ต่างเนี่ยอะไรพวกนี้นะครับเนี่ยมันจะมีขึ้นมาบอกอยู่นะครับอืมนะยังไงก็ลองศึกษาดูอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ผมเอามาให้ดูแบบคร่าวๆเนาะโอเคมากดใส่ skill ไปอันนี้คือแบบอ่าไม่ใช่ auto นะครับอันนี้กดโจมตีเองนี่ฮะประมาณนี้นะครับผมเราสามารถเลือกได้ส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนของ skill Portal Master นั่นเองนะครับที่จะมาช่วยเราเวลาที่ไอตัวชาร์จนี่มันเต็มนะครับแล้วก็เวลาที่ใช้ skill แต่ละครั้งเนี่ยนะครับมันจะใช้ไอ้เจ้า mana ตรงนี้นะเนี่ยเห็นไหมมันจะมีบอกอยู่นะครับว่าต้องใช้ mana เท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับในแต่ละ skill นะครับผมเออประมาณนี้อ่ะกดไปเลยครับต่อสู้ไปชึบเร่งความเร็วหน่อยไหมนี่นี่นะครับบางด่านก็จะมีให้เราต่อสู้แค่ wave เดียวบางด่านก็จะสอง wave อะไรประมาณนี้นะครับโอเคเรียบร้อยอ้าว level Academy ถึงห้าแล้วอ่าเกิดอะไรขึ้นวะถ้าถึงห้าอ๋อนี่ครับสสามารถสะสมพลังงานได้มากสุดสี่สิบสองหน่วย Portal Master มีเลเวลสูงสุดที่ห้าสามารถขยายกระเป๋าได้อ๋อโอเคครับผมไปต่อสู้อีกสักรอบแล้วกันนะฮะดูบรรยากาศครับดูบรรยากาศมานี่ auto ไปเลยนะฮะเนี่ยสังเกตตรงนี้นะครับมันจะมีบอกอยู่เนาะว่ากี่ wave อะไรเงี้ยนะครับมันก็จะสลับ turn กันต่อสู้นะสำหรับเกมนี้นะฮะโอ้ยชิวๆไปนะครับสังเกตเห็นไหมฮะตัวละครแต่ละตัวมันจะมีเกราะขึ้นด้วยนะครับถ้าเกิดเกราะแตกเมื่อไหร่เนี่ยมันจะโจมตีแรงขึ้นนะเออนี่แน่สัญลักษณ์ต่างๆมันจะมีขึ้นมาเป็นบางช่วงบางตอนนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยฮะเห็นไหมกดอ่ากดค้างดูได้นะครับในส่วนของสัญลักษณ์อ่ะอืมกดค้างที่ตัวละครดูนะครับมันก็จะบอกว่ามันช่วยอะไรบ้างเออนี่นี่อันนี้ใช้แล้วครับอ่านี่ฮะหลบหลีกเพิ่มขึ้นนะครับผมจัดไปตูมสบายสบายครับตอนนี้ชิวๆไป อืม ไม่ตายนะ เออ สวยครับ โจมตีหมู่นะครับ skill ตัวนี้ เรียบร้อย อ่า บรรยากาศการต่อสู้ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ เออ นะครับผม อ่ะ โอเค ตัวเกมมันจะมาแนะนำพอดีเลย อ่ะ มาดูตรงร้านค้าครับผม ถัดไป ร้านค้า นี่ มีหลายแบบนะครับ ร้านค้ามันก็จะอธิบายเนาะ แบ่งตามสกุลเงินต่างๆก็ว่ากันไปนะครับ อันนี้ใช้เจ้าแต้มอันนี้ฮะ ไม่รู้ว่าได้มาจากไหนนะ แต่เดี๋ยวมันก็จะมีบอกเนี่ย แต่ละอันมันจะใช้สกุลเงินไม่เหมือนกันนะครับ เนี่ยเอามาแลก แล้วก็รวมถึงการใช้เพชรในการแลกด้วยนะครับ แล้วก็จะมีร้านค้าแพ็กเกจอะไรพวกนี้นะครับผม อ่า นี่กดรับสิครับ แพ็คฟรี แน่ คือ ขึ้นมาดูอย่างนี้ฮะ อ่า รับไปครับของฟรี นี่ นี่ฮะ กดรับได้เรียบร้อยนะครับ อืม ยังไงก็อย่าลืมเข้ามาตรวจสอบนะครับ อืม อะไรที่มันเป็นจุดแดงๆอ่ะนะครับ ผมเข้ามาตรวจสอบดูก่อนนะฮะ เพราะว่ามันจะมีนู่นนี่นั่นแจกเรานั่นเองนะครับผม อ่า โอเค กลับมาที่หน้าเมนูหลักนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของการ summon กันดีกว่านะครับ กดเข้ามาเลยตรงนี้นะฮะ summon ครับผม นี่ อ่า ก็ตอนนี้ผมมีเพชรอยู่ เจ็ดร้อยยี่สิบ นะครับ ซึ่ง อ่า การ summon ครั้งแรกเนี่ยนะครับ มันจะ อ่า เนี่ยฮะ ห้าร้อย ใช้เพชร ห้าร้อย นะครับ แล้วก็ตรงนี้มาดูรายชื่อ อ่า Skylander นิดนึงนะครับ นี่ฮะ ในส่วนของรายชื่อตรงนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่ามันขึ้นสัญลักษณ์ตรงนี้ อ่า รูปแบบเยี่ยมนิ้วโป้งอะไรแบบนี้นะครับ ก็คือตัวละครที่จะช่วยเราต่อสู้ได้ดีมากๆในช่วงแรกๆนะครับผม เออ ถ้าเกิดเราได้ตัวละครพวกนี้มาก็จะดีหน่อยนะครับ ประมาณนั้น อ่ะ มากด summon เลย จัดไปครับ ลุย นี่เนี่ย มาแล้ว ผมจะได้ตัวอะไรบ้างไม่รู้เหมือนกัน ฟึบ มาแล้วครับ หนึ่งตัว อันนี้ระดับพรีเมียมครับผม ต่อไป อันนี้เป็นระดับหายากครับ ฟึบ หายากเหมือนกัน อ่า มาครับ นี่ระดับฮีโร่ โว้ นี่ระดับตำนานสวยงามครับผม ระดับตำนานอีกแล้วตัวซ้ำปะวะ ซ้ำดิ เออ โอเค หมดแล้วนะครับ นี่ฮะ ได้ตามนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดเราจะเลือกอีกครั้งก็กดเลือกได้นะ เออ ถ้าเกิดว่าเราพอใจแล้วก็กดยืนยันได้เลยนะครับ มันจะมีให้เราทำการเลือกอยู่นะครับ ทั้งหมด อ่า สามสิบ ครั้งด้วยกันนะครับ ถ้าเราไม่พอใจตัวละครตามนี้ก็กดเปลี่ยนใหม่อะไรเงี้ยนะครับผม อืม อ่ะ เดี๋ยวผมกดเลือกอีกครั้งดู นี่ครับ กดข้ามทั้งหมดเลย นี่ฮะ มันก็จะสรุปมาให้แบบนี้นะครับ นี่มีขึ้นเครื่องหมายตรงนี้ด้วยนะฮะ เครื่องหมายเยี่ยมตรงนี้ผมเอาตรงนี้แล้วกันนะครับ ผม อ่ะ กดยืนยันไปนะครับ จบนะ <laughs> โอเค เรียบร้อยครับ กดออกนะฮะ แค่นั้นเองนะครับ อ่ะ เดี๋ยวค่อยเลทตรงนี้นะ อืม เรียบร้อยครับ นี่ มันก็จะ เอ่อ หายไปแล้วนะครับ เมื่อกี้ที่ให้เราแบบ summon นะครับ ตรง ห้าร้อย อ่ะนะครับผม ต่อไปก็มาดูครับ นี่ อันนี้ summon ได้อีกนะ แบบ summon พรีเมียมนะครับ ตัวเกมมันจะมีแจกมาให้นะครับ ห้าครั้งด้วยกัน มา summon เลย จัดไปครับผม นี่ ชึบ ตัวนี้ โอ้ ระดับหายาก เหมือนเป็นตัวซ้ำนะตัวนี้ อุ๊ย อันนี้ โอ้โห พรีเมียม มันจะมีบอกอยู่นะครับว่าธาตุอะไรบ้างเนาะ นี่พรีเมียมครับผมตัวนี้ แล้วก็อ่าหายากครับผม สุดท้ายพรีเมียมเหมือนกันนะฮะธาตุไฟตัวนี้ โอเค ตามนั้นครับผมได้มาแล้วเรียบร้อยนะฮะอ่ะไม่มีขึ้นเครื่องหมายแบบชูนิ้วมือเลย ชูนิ้วโป้งอ่ะ <laughs> อ่ะแล้วก็ตัวอื่นก็ต้องใช้เจ้าแต้มพวกนี้นะครับเออเนี่ยอะไรพวกนี้นะฮะยังไงก็ลองสะสมดูแล้วกันนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของอ่าตัวละครกันบ้างนะครับ กดเข้ามาดูนะฮะนี่ครับ ตัวละครแต่ละตัวที่เราได้มาก็ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็อ่าตัวละครเนี่ยมันจะสามารถใส่เจ้าพวกนี้ได้ด้วยนะเนี่ยกดเข้ามาครับอ่านี่ครับใส่ไปเลยนะครับผมเป็นอีเทอร์นะครับ ก็จะใส่ตามแบบเป็นเอ่ออาวุธชุดเกราะหมวกอะไรพวกนี้นะครับ มันจะมีแบ่งเลยนะครับ ผมก็ใส่เข้าไปอ๋อเพิ่มอ่าสวมใส่นี่ฮะนี่ครับกดสวมใส่ชึบอ่าเกราะกดสวมใส่นี่ครับนี่สวมใส่ให้หมดเลยอ่าหมดแล้วนะครับ มันใส่ได้แค่นี้เนาะตัวนี้มันใส่ไม่ได้ในส่วนของมือตรงนี้นะครับ มันยังล็อกอยู่นั่นเองแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยเรายังสามารถที่จะทำการแบบว่าเพิ่มพลังได้นะครับ กดเข้ามาแล้วก็ทำการเพิ่มพลังได้เลยโดยการใช้เจ้าตรงนี้ครับเออนี่ฮะกดเพิ่มเข้าไปนี่อ่าเห็นไหมฮะหรือว่าจะทำการเพิ่มพลังเอออย่างเงี้ยฮะบอกเลยว่าเออเนี่ยเพิ่มพลังอ่ะแบบนี้ครับผมนี่เพิ่มเข้าไปอย่างนี้ครับ มันจะมีแบบอ่าเป็นตัวช่วยเลือกได้นะครับ ว่าจะเพิ่มกี่ครั้งอะไรยังไงอะไรแบบนี้นะครับเห็นไหมมันเลือกได้เลยนะครับจะสามครั้งเก้าครั้งสิบสองครั้งก็ว่ากันไปนะครับ ประมาณนี้ปลุกเสกได้ด้วยนะฮะแต่ว่ายังไม่มีวัตถุดิบนะครับอืมประมาณนี้ประมาณนี้นะแล้วก็ในส่วนของตัวเอ่อพวกฮีโร่พวกนี้นะครับ เราสามารถที่จะทำการอัปเกรดได้นะครับเนี่ยกดเข้ามาแล้วก็เนี่ยใช้เจ้านี้ครับแต้มตรงนี้อัปเกรดนี่เห็นไหมเออนี่ครับปึ๊บโอเคอัพเลยปึ๊บนี่เรียบร้อยอ่าตัวนี้ตัวดีเยี่ยมที่ผมจำได้นะครับผมอืมก็จะใช้ตัวไหนจะเล่นตัวไหนก็ทำการอัปเกรดให้เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ก็จะสามารถวิวัฒนาการได้นะครับผมนี่ก็ต้องใช้เจ้านี้ครับที่ตัวเกมมันบอกอะเนาะเนี่ยตรงนี้เลยนะครับ วัตถุดิบในการอัปเกรดวิวัฒนาการ แล้วก็สามารถปลุกพลังได้เพิ่มขีดจำกัดได้ข้ามขีดจำกัดได้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะต้องทำการเคลียร์ด่านตามที่ตัวเกมมากำหนดก่อนนะครับตามนี้เลยนะจ๊ะแล้วก็มีตรงนี้ด้วยนะฮะเนี่ยนะครับเนี่ยตรงนี้มันยังไม่ได้ปลดล็อกเนาะต้องเคลียร์ด่านก่อนนะครับ ตามนี้อ่า ประมาณนี้ประมาณนี้ ต่อไปก็มาดูที่ Portal Master ครับ Portal Master ก็สามารถอัพเลเวลได้เช่นเดียวกันนะครับผมแล้วก็สามารถที่จะทำการแบบนี้ฮะเพิ่มนะครับพลัง skill ได้นะครับแต่ว่าต้องใช้เจ้านี้นะครับผมอืมแล้วก็ตัวอื่นเนี่ยมันก็จะปลดล็อกมานะครับซึ่งแต่ละตัวเนี่ยจะมีความสามารถที่แตกต่างกันไปนะครับอย่างเช่นตัวนี้เพิ่มเวลาของ buff ให้พรรคพวกทุกตัวหนึ่ง turn อะไรเงี้ยส่วนตัวนี้ก็จะเป็นสร้างโล่นะครับที่เท่ากับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดของพรรคพวกแต่ละตัวและมอบให้พรรคพวกทุกตัวเป็นเวลาหนึ่ง turn ด้วยกันนะครับผมมันก็จะมีบอกชัดเจนนะครับประมาณนี้นะอืมต่อมาครับรูปแบบทีมเราสามารถจัดทีมได้เลยนะครับว่าเราจะเอาตัวละครตัวไหนลงไป อ่านี่ฮะสามารถสลับออกได้นะครับเนี่ยแบบนี้ครับผมหรือว่าจะกดจัดอัตโนมัติเลยก็ได้นะครับนี่มันจะเอาตัวละครที่ดีที่สุดลงมานะครับผมแค่นั้นเองนะอ่าแล้วก็อย่าลืมกดบันทึกด้วยนะครับแล้วก็เนี่ยฮะสามารถที่จะตั้งทีมได้ไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้อันนี้น่าจะเป็นต่อสู้ใน arena นะนะครับก็จัดอัตโนมัติได้เลยเนี่ยกดบันทึกนะครับแล้วก็มีกวาดล้างทมิฬอ่าก็จัดอัตโนมัติได้นะครับมีสมาชิกสำรองด้วยนะครับเอามาลงไว้ตรงนี้นะแล้วก็กดบันทึกด้วยให้เรียบร้อยนะครับแค่นั้นเองเนาะต่อมาก็ summon เราดูไปแล้วนะครับแล้วก็แพ็กเกจอันนี้ก็คือกดเข้ามารับของหมดแล้วนะครับใครที่เป็นสายเติมก็สามารถที่จะมาเติมได้นะครับมีตั้งแต่แพ็คราคาถูกแค่ยี่สิบเก้าบาทนะครับผมจนแพงไปถึงระดับสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทอะไรอย่างเงี้ยนะครับมีแพ็ครายเดือนก็มีนะครับอืมนะก็ลองมาสำรวจดูนะครับในส่วนตรงนี้อ่าแล้วก็อันนี้ศึกดวลยังไม่เปิดนะครับมันจะเปิดตอนด่าน เก้าขีดสาม นะครับแล้วก็ challenge นะครับเปิดตอนด่าน ห้าขีดสาม ระดับง่ายนะครับผมอืมตัวเกมก็จะมีตรงนี้ด้วยฮะภารกิจรายวันต่างๆนะครับนี่ภารกิจฝึกฝนอะไรเงี้ยนะครับอันนี้เราเสร็จแล้วกดรับได้เลยนะครับตามนี้นะมันก็จะมีภารกิจที่เราทำในแต่ละวันอยู่นะครับวันที่หนึ่งวันที่สองมีอะไรก็ว่ากันไปนะครับประมาณนี้ประมาณนี้เออนะเมนูตรงนี้ก็กดเข้ามาดูได้ครับอ่ากล่องของขวัญกดรับทั้งหมดนี่อ่าแพ็กเกจกดรับโอ้เยอะจังวะอืมรับเพชรเข้าไปนะครับผมนี่มีเพชรเอาไปเปิดอ่า summon หาตัวละครได้นะครับผมนี่อ่านี่ประมาณนี้นะครับอย่าลืมมารับด้วยนะจ๊ะแล้วก็มีอะไรหลังเมนูตัวเกมมีแบบพวก community มีประกาศสามารถดูเนื้อเรื่องได้นะครับเนี่ยฮะมีเนื้อเรื่องให้เราดูด้วยนะครับแล้วก็ตั้งค่าตรงนี้นะครับร้านค้าคอลเลกชันเช็คองเช็คอินกระโปรงกระเป๋านะครับเพื่อน add พง add เพื่อนนะแล้วก็ภารกิจนะครับกดเข้ามานี่รับรางวัลภารกิจได้เลยนะครับตรงนี้นะฮะนี่กดรับไปนะครับอย่าลืมเข้ามาตรวจสอบด้วยนะ เห็นไหมฮะ เรียบร้อยนะครับ ก็ประมาณนี้ทั้งหมดทั้งมวลของตัวเกมนะครับ ยังไงก็ใครสนใจเนี่ยลิงก์โหลดใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับ ไปโหลดมาเล่นกันนะครับผม ยังไงเนี่ยผมกะว่าจะเล่นเกมนี้เรื่อยๆเหมือนกันนะ อืม ยังไงค่อยว่ากันอีกทีนะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปด้วยนะครับ ไปแล้ว สวัสดีทุกคนครับผม